อยู่ท่าโต๊ะนะคะเช็ค การจัดวางท่าก่อนนะมืออยู่ใต้หัวไหล่นะคะ หัวเข่าอยู่ใต้สะโพกนะคะอยู่ ตรงกลางหายใจเข้าเชิดหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลังเก็บคางที่อกตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าขึ้นค่ะ หายใจออกโก่งหลังเก็บคางที่อกตามองที่สะดือ หายใจเข้าแอนหลังเชิดหน้าขึ้น หายใจออกก้มหน้าโก่งหลังเก็บคางที่อกค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้ากดมือซ้ายแน่นๆค่ะ แล้วดึงมือซ้ายขึ้นหาเพดาน หายใจออกสอดมือ ซ้ายไปใต้ไหล่ขวาค่ะ ศอกซ้ายต้องไอ้ศอกขวาต้องตั้งฉากนะ แล้วส่งขาขวาไปด้านหลังค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเตะขา ขวาขึ้นหาเพดานค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะกลับมาตรงกลางหายใจเข้าหายใจออกส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจออกสอดแขนขวาไป ใต้ไหล่ แล้วเตะขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ค่อยๆส่ง ขาขวา ศอกตั้งฉากนะ กลับมาตรงกลางค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วยกสะโพกขึ้นสู่ท่า downward facing dog เขย่งเท้าซ้ายขวาซ้ายขวานะคะถ้ารู้สึกว่ายืดเหยียดดีแล้วกดส้นเท้าติดพื้นค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆ แล้วยกขาขวาขึ้นตรงๆค่ะ ส่งขาเท้าขวาขึ้นหาเพดานสู่ท่า three leg dog แล้ว ทิ้งเท้าขวาไปใกล้สะโพกให้ได้มากที่สุดพยายาม พยายาม ให้ ให้เข่าขวาชี้ขึ้นหาเพดานนะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆ แล้ว ดึงเข่าขวาเข้าหาหน้าผากค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเตะ ทีนี้ดึงเข่าซ้ายมาเหมือนเราจะเอาหัวเข่าแตะที่หน้าผากนะคะโก่งหลังด้วยนะ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าค่ะ เตะเท้า ซ้ายขึ้นหาเพดานอีกทีค่ะแล้วโล้ลำตัวไปด้านหน้าเป็น one legged plank ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับไปที่ downward facing dog ค่ะหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ ขาขวายกขึ้นค่ะเอาครึ่งทางก่อนเนาะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆ ทีนี้พอยเท้าขึ้นแล้ว เปิดสะโพกขึ้นแล้วงอเข่าเข้าหาลำตัวเอ้ยงอเท้า ส่งเข่าขึ้นหาเพดาน หายใจออกดึงเข่าขวามาหาปลายจมูกค่ะ ค้างไว้ค่ะ แล้วส่งขา เตะเท้าขวาไปด้านหลังค่ะแล้วโน้มลำตัวไปด้านหน้านิดนึงค่ะ T-rex dog ค่ะ ผลักไว้นะผลักพื้นไว้นะ โน้มลำตัวไปด้านหน้าค่ะ กลับมาสู่ downward facing dog อีกรอบค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกทางปากค่ะ อีกทีหนึ่งค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกทางปากค่ะ ค่อยๆเดินเท้าหามือค่ะ หายใจเข้าเงยหน้าขึ้น flat back หายใจออกพับตัวลงเอามือจับข้อเท้าแล้วพับตัวลงค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะ ถ้าเรางอเข่าแบบนี้ให้เหยียดเข่าออกแล้วค่อยๆงอเข่าซ้ายเข้าหา ข้อศอกค่ะ แล้ววางมือไว้หน้า เท้าค่ะแล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ ใครไหวไขว้ขาเอ๊ะไขว้แขนซ้ายไปจับที่หน้าขา หน้าขาขวาค่ะ หายใจเข้ายกมือซ้ายค่ะหายใจออกวางมือซ้ายลงค่ะเหยียดขาขวาค่ะทีนี้วางมือซ้ายลงแล้วงอเข่าซ้ายค่ะ แล้วยกแขนขวาขึ้นค่ะ ห้า ค่อยๆวาดมือไปด้านหลังเอามือแตะที่ หน้าขาซ้ายค่ะ แล้วมองขึ้นหาเพดานค่ะ ห้าค่ะหายใจเข้ายกมือขวาขึ้นหายใจออกค่อยๆวางมือขวาลงพร้อมกับ วาง ขาซ้ายลงด้วยค่ะ เอามือจับศอกฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วค่อยๆทิ้งลำตัวขึ้นลงเบาๆค่ะ ทีนี้เหวี่ยงไปทางขวาให้สุดเลยนะ ซ้ายค่ะ ขวาค่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา กลับมาตรงกลางค่ะ ทิ้งหลังมือลงไปที่แผ่นแมทค่ะ ตัวหนักมากๆแล้วศีรษะหนักมากๆแล้วค่อยๆโรลลำตัวขึ้นมาค่ะโก่งหลังด้วยนะค่อยๆยกวางมือขึ้นพลังลงสูงค่ะหายใจออกมือวางข้างลำตัวค่ะ ย่อเข่าแล้วส่งก้นไปด้านหลังนะคะ มือแตะที่พื้นค่ะส่งก้นไปด้านหลังเยอะๆนะหายใจเข้ายกแขนขึ้นหาเพดานหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ และวางแล้ววางมือไปด้านหน้า ก้าวเท้าไปด้านหลังสู่ท่า downward facing dog ค่ะ งอเข่าแล้วกระโดดไปด้านหน้าค่ะ พับลำตัวก้มลงค่ะ หายใจเข้าวาดมือวาดมือขึ้น แล้ว ทำ eagle arm อีกครั้งค่ะเอามือ มือขวาไว้ด้านใต้แล้วกำที่ข้อมือซ้าย แล้วเอาขาซ้ายพันเท้าขวาค่ะ ย่อลำตัวลงค่ะ ค้างไว้ค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นแล้วเตะขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ค่อยงอขาขวา ไว้ด้านหลังค่ะ แล้วงอเข่าขวาค่ะ งอวางเข่าซ้ายลงค่ะ และพนมมือกลางหน้าอกค่ะ แล้วทวิตไปทางด้าน ขวาค่ะ นิ้วโป้งจะหลดไปกลางหน้าอกค่ะบิดลำตัว มองขึ้นหาเพดาน ห้า หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะยกแขนขึ้นเพดานหายใจออกวางมือคว่ำเท้าค่ะ แล้วโยกตัวกลับไปด้านหลัง เช็คให้เข่าซ้ายเป็นตั้งฉากนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นหายใจออกงอศอกพับตัวลงค่ะ พยายามเหมือนจะเอาคางไปแตะหน้าแข้งเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้ายกลำตัวกลับมาค่ะ วาง เท้าซ้ายลงเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ขาขวาไปไว้ที่นิ้วก้อยมือซ้ายเลยค่ะ แล้วลาก ค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ ใครไหวเอา ไหล่ขวา แตะที่ปลายเท้าและประนมมือกลางหน้าอกค่ะขออภัยที่หันหลังให้นะเอาไว้สาม สอง หนึ่งค่ะ แล้วขยุ้มมือซ้ายเป็นรูปถ้วยค่ะส่งตัวขึ้น แล้วนอนหงายค่ะ สู่ท่าบิดโพสนะชันเข่าสองข้างขึ้นเดินส้นเท้าเข้ามาใกล้ๆให้นิ้วมือจับที่ ส้นเท้าไหวนะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น ยกขึ้นสูงๆเลยดันหน้าอกขึ้นหาเพดานด้วยกดคางชิดอก ค้างไว้ ค่อยๆวางหลังบนหลังกลางหลังล่าง สองมือจับที่น่องหรือข้อเท้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆขึ้นอีกรอบนะคะทีนี้ขึ้นเสร็จแล้วเราจะประสานมือไว้ที่ ด้านล่างด้วยนะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ ใครไหวนะไปต่อนะประสานมือไว้ด้านหลังค่ะ ดันหน้าอกขึ้นหาเพดานเยอะๆดันสะโพกขึ้นดีดหน้าขาเข้าหากัน เก็บคางชิดอกนะ คลายค่ะ หลังมาตรงกลางค่ะ กอดเข่าชิดอกค่ะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะ แล้วค่อยๆดันลำตัวยกลำตัวขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ